และนี่คือสีหน้าของผู้ประสบภัยรายล่าสุดครับ ครับ Moto Moment ครับผมตอนนี้อยู่ในฐานะของ User ของ PG1 รุ่นแรกล็อตแรกตัว Limited ล็อตแรกครับ แล้วก็ที่อยู่ข้างๆผมเป็น PG1 ใช้คำว่า New PG1 นะ ถ้าสำหรับเราเนี่ยนับให้มันเป็น Minor Change ได้เลย เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลง detail ที่สำคัญสำคัญ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นส่วนที่ เห็นได้ชัดเจนก็มีนะครับ เห็นได้ชัดเจนคืออะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเราอยู่ข้างๆคันนี้ครับก็คือสีแดง แดงตัวนี้เรียกว่า Red Twilight และด้านขวาของผม ซ้ายของท่านผู้ชมเป็น Grey Misty แล้วตรงนู้นเป็นสีฟ้าเนี่ยเป็น Blue Glacier แล้วอันนั้นเป็น Brown Rockstone แต่ประเด็นมันไม่ใช่แค่สีครับ เพราะถ้าแค่สีเนี่ยผมคิดว่าคนที่ดูคลิปนี้แล้วก็หลาย ๆ คลิปที่เปิดพร้อมกันเนี่ย คงจะโห่เลย ประเด็นแรกก่อนเลยนะ เอาที่สำคัญเลย สำคัญมาก ๆ เพราะเป็นประเด็นที่อย่างที่บอกทำให้ผมเป็นผู้ประสบภัยติดดอย ผมซื้อ PG1 รุ่นแรกล็อตแรกสีฟ้านะครับ ในราคา 64,900 บาท แล้วเป็นตัว camper ด้วยเป็นตัวแต่งด้วย จำไม่ได้ว่ารวมเท่าไหร่ แล้วก็ผ่อน 24 เดือนนะครับ โดนดอกเต็มที่เลย แต่ New Yamaha PG1 เปิดตัวมาในราคาเพียง 57,500 บาท 57,500 บาท เทียบแค่ส่วนต่างของราคา standard นะครับ จาก 64,900 บาท เอามาลบ 57,900 บาท ลดไป 7,000 กว่าบาทครับ ลดไป 7,000 กว่าบาท เห็นไหมครับ เห็นสีหน้าคนติดดอยไหม แต่กำลังคิดว่า ดอยก็ดอย อีกคันเลยได้ไหมเพราะว่าสิ่งต่างๆที่เขาเพิ่มเข้ามาให้เนี่ย พูดเลย emotion ข้างในตอนดูเรื่องรายละเอียด detail นะ คือแบบ โอ้โอ้โอ้โหโอ้อะไรวะเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยครับ ที่เห็นเด่นชัดมากๆนะครับ มาดูที่ สิ่งสำคัญครับ คือระบบความปลอดภัยเนี่ย กฎหมายไทยตั้งแต่ อ่ะ บอกก่อนเลยว่าถ้าเราเห็นตัวนี้มันคือ จานเซ็นเซอร์วัดความเร็วนะครับจานเซ็นเซอร์วัดความเร็วหมายความว่า เบรกหน้าของ New PG1 มี ABS ให้แล้วป้องกันการลื่นไถลตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบเซ็นเซอร์ความเร็วที่เอาไว้จับกับตัวนี้นะครับ ดังนั้นเพิ่มเรื่องความปลอดภัยเข้ามา แล้วก็อีกอันนึง ยาง IRC นะครับ ยางขนาดเดิมแต่ว่าตัวบล็อกของดอกยางเนี่ย เห็นนะครับ มันจะมีความใหญ่แล้วก็ถี่มากขึ้น ช่วยให้เวลาที่วิ่งทางดำวิ่งในเมืองถนนปูนถนนลาดยางเนี่ย เสียงมันเงียบลงแล้วก็ยึดเกาะดีขึ้นด้วย เท่านั้นยังไม่พอย้อนไปที่เบรกครับลืมไป ขนาดของจานเบรกอัปเกรดขึ้นมา จาก 220มิลลิเมตรเป็น 245มิลลิเมตรเพิ่มให้อีก 25มิลลิเมตร จานใหญ่ขึ้นบล็อกดอกยางใหญ่ขึ้น แน่นอนครับ ยึดเกาะดีขึ้นแล้วเวลาเบรกก็ประสิทธิภาพดีขึ้นแล้วดีขึ้นปลอดภัยขึ้นด้วย ABS เอาแค่อย่างเดียวนะ เอาแค่อย่างเดียวเนี่ยผมก็ว่าเกินราคาส่วนต่างแล้วนะครับ เพราะว่า ABS มันไม่ได้มีแค่ที่เห็นนะ มันจะต้องมีปั๊มตัวน้ำมันที่คอยปรับแรงดันของเบรก ให้เป็นจังหวะ เรียกกันว่า 0.04 วินาทีอ่ะ ในการเบรกหนึ่งครั้งการทำงาน ABS มันถี่มากนะครับ เรียกว่ามือเราไม่มีทางทำได้แบบ ABS แน่นอน นะ อันนี้ก็คือฟีเจอร์ความปลอดภัยเข้ามา ถามว่าทำไม จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปี 2567 นะครับ กฎหมายของกรมการขนส่งเนี่ยให้มอเตอร์ไซค์ที่นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย หรือผลิตในประเทศไทยเนี่ยความจุตั้งแต่ 125 ซีซีขึ้นไป จะต้องมี ABS ความจุต่ำกว่านั้นต้องมี CBS ถามว่าทำไมเขาไม่ใส่แค่ CBS มาให้ล่ะ อันเนี้ยผมว่าถ้าคนที่ขี่ทางแดงเป็นทางดินเป็นเนี่ยจะรู้กันว่า ถ้าคุณขี่ CBS ไปเข้าป่าครับ กิ้ง แต่ถ้า เป็น ABS และเป็น ABS เฉพาะล้อหน้าเนี่ยโอเค มันไปได้นะครับ โอเคมันไปได้ ดังนั้นเนี่ย Yamaha มองเลยว่าถ้าใส่ CBS เข้ามาเนี่ย มันก็เท่านั้นอ่ะ แล้วมันถ้าเทียบกับ performance กับสิ่งที่เขา เพิ่มเข้ามาให้ แล้วฟีเจอร์ของรถที่มันควรจะเป็นก็คือรถที่ต้องลุยทางแดงเนี่ย ใส่ CBS เข้ามามันไม่ work นะ ก็เลยเป็น ABS มาให้เลย คุ้มเลย อย่างแรกนี่คือคุ้มเลยนะครับ แล้วก็ มาดูนี่ครับ มาตรวัดหรือคนไทยเรียกว่าเรือนไมล์ให้มาดูใกล้ๆครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยดีกว่า นี่นะ เรือนไมล์มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากเดิมเป็นอนาล็อก มีเข็ม มีไฟ 1 2 3 4 นะฮะ อันนี้ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เช็คไฟขึ้นมา มีวัดรอบ มีความเร็ว มีไฟบอกเกียร์ อันนี้มันเกียร์ว่างอยู่นะ neutral อยู่ เนี่ยรอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ตัวเลขตรงกลางเป็นวัดความเร็วนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเกียร์ขึ้น ตัวทริปเนี่ยมีทั้ง O D O trip 1 trip 2 แล้วก็ trip F แล้วก็สามารถที่จะปรับแสงได้ 3 ระดับ เกจน้ำมันอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เกียร์ว่าง engine check นะครับ สัญญาณ ABS ไฟสูง เรือนไมล์ก็เปลี่ยนครับ จากอนาล็อกมาเป็นดิจิตอลเต็มตัวแล้ว ราคาที่ถูกลง 7,000 กว่า เป็นไงครับ รู้สึกหรือยังครับว่าคนที่พูดอยู่เนี่ย รู้สึกว่าติดดอยคืออะไร ตัว fairing เขามีการเปลี่ยนแปลงครับ หน่อยนึง ตรงเนี้ยผมจะรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะหน้าตามันไม่เหมือนเดิม ช่วงเนี้ยผมว่ามันใหญ่ขึ้นนิดหน่อยเพราะว่ามีการย้ายพวกเซ็นเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยขยับกันเพื่อที่ว่าจะหาที่ลงสำหรับตัวเซ็นเซอร์ ABS ตัวปั๊ม ABS อะไรต่างๆนอกนั้นตรงนี้แทบจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงข้างหน้าข้างหลังนะครับ รอบคันเนี่ยก็จะเหมือนเดิมยังเป็นเบาะ2ชิ้นเหมือนเดิม ถังน้ำมันก็ยังเป็นถังน้ำมันความจุเท่าเดิมนะครับฮะตัวนี้ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยถ้าเปิดตัวนี้ออกมาเนี่ย มันจะมีปลั๊ก OBD ด้วยเนี่ยโอเค และยางข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ ยางข้างหลังก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นบล็อกที่ดอกยางใหญ่ขึ้นเหมือนกันเลย แน่นอนครับ New PG1 ก็ยังคงฟีเจอร์หนึ่งที่โดดเด่นเหมือนเดิมก็คือเรื่องของ ground clearance ที่ให้มามากกว่าเมื่อเทียบกับคู่เปรียบ ground clearance ของเขาเนี่ยให้มาถึง 190 มิลลิเมตรซึ่งเมื่อเทียบกับคู่เปรียบแล้วเนี่ยตัวนี้เขาให้มาสูงกว่านะฮะโช้คอัพหน้าหลังมันถูกเซตไว้ทำงาน อันนี้พูดได้ง่ายไปดูในรีวิวของ PG1 ตัวเดิมได้นะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับ คราวนี้เนี่ย Yamaha ร่วมกับทิพยประกันภัยนะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษเมื่อซื้อภายในเวลานี้ครับ คุณจะได้ไปกับประกันภัยอุบัติเหตุติดรถนะครับ มูลค่ารวม 45,000 บาทนะครับ แล้วสามารถที่จะเบิกค่าทดแทนได้วันละ 1,500 บาท 3 วันติดต่อกัน และถ้าเป็นครั้งเนี่ยได้ถึง 10 ครั้งเลยครับ นี่คือการร่วมมือกันระหว่าง Yamaha กับทิพยประกันภัย จากทั้งหมดนี้นะครับที่เราเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่มขึ้นมาให้ เป็นเรื่องของความปลอดภัย เป็นเรื่องของ performance เป็นเรื่องของอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ ที่มันตีบวกเพิ่มเข้ามาให้นะครับ แต่ทางนั้นทางนี้เนี่ยราคาที่ลดลงหลายคน อันนี้ผมพูดถึงตัวผมเองด้วยนะ อาจจะรู้สึกว่าคนโดยเฉพาะคนที่ซื้อล็อตแรกไปเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะอย่างเงี้ยแต่อยากให้มองอีกมุมหนึ่งครับว่าในราคาที่เขาลดลงแต่เพิ่มของมาให้ขนาดนี้เนี่ยอันนี้ต้องให้เครดิตว่าคือความใส่ใจของ Yamaha ที่ผมต้องพูดว่ากล้าทำนะครับ กล้าที่จะเพิ่มเข้ามาใส่ใจที่จะพัฒนา แล้วก็ใส่ใจที่จะทำราคาให้มันจับต้องได้มากขึ้น อันนี้บอกเลยว่า แม้จะมีมุมในหลาย ๆ คนจะมองไปด้านลบนะครับ แต่ผมอยากให้ลองมองด้านบวกดูว่าเฮ้ยพอคิดว่าในมุมนี้เนี่ยสำหรับหลาย ๆ คนที่ใช้คำว่าดูก่อนดูก่อนมาก่อนหน้านี้ดูก่อน ผมว่าถึงตอนนี้ถึงเวลานี้ ยังต้องดูอีกไหมครับ ลองดูว่าตัดสินใจได้หรือยังกับ New Yamaha PG1 ครับ